ยากจริงๆ เลยมีด เกือบเข้าเป้า อีกที โดน แต่ไม่ปัก โอเค พอใจไหมเนี่ย ไม่พอใจ มันต้องปักสิ เกือบได้ เกือบได้ เอาละ พอละ ไอ้เจ้าพระคุณเอ้ย ยากจริง